ตอนนี้มันเที่ยงนะครับ
ตอนนี้เที่ยงนะ
เที่ยงพอดี
เที่ยงแต่ไม่เหี่ยวนะคะเนี่ย
แดดมันจะร้อนเนาะ เรามาดูตรงนี้นี่ครับใบ
ใบไม่เหี่ยว ใบ
อ๋อ
ตั้งดีอ่ะ
ตั้งดีเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ ทุกปีเคยใช้สมแดงไหมทุกปี
ใบสวยมาก ไม่เคยใช้ค่ะ
ไม่เคยใช้
แต่ปีนี้ก็เลยทดลองใช้
แล้วเป็นไงบ้าง
คือว่าอยากได้ผลผลิตมาก
ครับ
ก็จะได้เหมือนได้ ลองดูก็เผื่อดีใช่ไหมคะ
แล้วตกลงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ดีมากเลย
ดี อ๋อ
เพราะว่าเจ้าอื่นที่เขาไม่ฉีดมันเหี่ยว
อืม
และมันใบไม่ใหญ่เท่านี้ค่ะ
นี่ขนาดกลางวันแล้วเนาะ
นี่กลางวันเนี่ยปกติถ้า
นี่ขนาดกลางวันใบอยู่ที่กล้องดูสิครับใบใหญ่มากเลยตรงนี้
ถ้าเหี่ยว ถ้านั่นเหี่ยวนะคะเนี่ย
ใบ
ปกติ
ฉีดปีกี่ครั้งเลยพี่
ครั้งสองครั้งนะคะ
สองครั้งนะครับฉีดสองครั้ง ตั้งแต่กี่เดือน
ตั้งแต่เดือนเดือนแรก
หนึ่งเดือนแรกฉีดมาก็แสดงว่าประมาณสองสามใบใช่ไหม
ใช่
โอ้โหโตเร็วมากจริงเนาะ
เดือนเดือนแรก แล้วก็
โตไวมาก
เดือนครึ่ง
นี่นี่นี่เดือนครึ่งนะครับสวยมากเลยนะครับนี่มาดูดูใกล้ๆเลย